ลังการข่อยนะปูยักษ์เนี่ยข่อยสั่งเป็นโตอยู่เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นได้ยามใดเพิ่นสิโทรมาบอกจ้ะตัวใหญ่ๆข่อยสั่งเอาตัวใหญ่ๆเลยอืมเพิ่นว่าเดี๋ยวถ้าสั่งได้วันไหนจะโทรมาบอกนะจ๊ะเพิ่นว่าจั่งซี้แหมส่วนมากบ่ค่อยมีมีแต่แบบขาจั่งซี้เพิ่นว่าอืมอืมมันเลิศมันเลิศมันเลิศอืมเอามาแม่อืมอืมอืมเอามาแม่เอามามาอืมล่ะงูโจงโปงเลยมาเลิศแม่นแต่เลยเลิศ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 เบิ่งเบิ่งเลิศบ่จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อนเนาะเดี๋ยวน้ำจิ้มซีฟู้ดสิให้อืมไอ้จิ้มหลายมันเผ็ดเผ็ดอีหลีได้นี่มันแซ่บอืมเลิศอืมขี้มูกแขกไม่ได้รับซึ่งเลิศเหมือนกันอืมเอามาเอามาอืมเนาะเลิศอืมเลิศอันน้อยๆแน่ๆนี่ก็หยิบออกมาเห็นบ่ดึงออกมาเลยนะคะมันจะดึงได้ปะล่ะกรรไกรตัดเอาดีกว่าเอาเล็บบ่มีเล็บข่อยก็ตัดมาแล้วล่ะเห็นว่าอันน้อยๆแน่ๆข่อยก็กินมาได้ข่อยอย่าให้กินของให้มันเสียของนะจ๊ะกินของอย่ากินทิ้งกินขว้างนะจ๊ะยายชมพู่นี่กินของนี่บ่มีกินทิ้งกินขว้างเห็นบ่ดูเอานะจ๊ะจะเป็นตัวอย่างก็ได้นะจ๊ะแต่ตัวอย่างซกมกหนูก็ต้องเอาก็ได้อืมนะจ๊ะเนาะเอากล้ามมันเปิดกล้ามมันเห็นบ่ตัวอย่างซกมกนี่มันเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวมาจ้ะอืมแต่ก็บ่ได้เฮ็ดผู้ใดเดือดร้อนดอกแต่เพิ่นสิเดือดร้อนก็เป็นเรื่องของเพิ่นผู้ใดสิเดือดร้อนก็อยู่พร้อมแถมนดไม้พร้อมแถมเห็นบ่แม่นบ่พี่น้อง อืมเหลือสมแต่งบุญเหนียวนะคุณฟัง ยัวพอมแพมก็ยัวพอมแพม ไอ้หนูพอมแพมเพราะไอ้ไม่มีปัญหา อืมแซ่บ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ปูปูปูยักษ์นะครับปูยักษ์นะจ๊ะ ปูยักษ์ เดี๋ยวขอแกะก่อนอย่าเพิ่ม ติดกาบมันทีนี้ เป็นเส้นเป็นเส้น ปูไหมทำได้สุดแต่ เดี๋ยวก่อนขอแกะก่อนนะจ๊ะ ไปทุบแห้งผดมันเละ ไปหน่อย เราสมันแต่ ทุบแห้งผดมันเละ ทุบโป๊กโป๊กเลยเห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่เบิ่งเนื้อมันก่อนนะเป็นเส้นเป็นเส้นไอ้จนม้วน เลือดสมันแต่ไม่น้อง อืมเลือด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  โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแกะจังไหนดีล่ะจังสิออกมางาม ออกมางามแบบจิ้มกับอันน้ำซุปไหม เลือดสมันแต่เลย แซ่บพี่น้อง มันสดมันหวานไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มก็ได้เด้อสิบอกให้มันหวานอยู่แล้วนะปูเนี่ย เบิ่งเนื้อมันติล่ะ เนื้อมัน ก็สิเบิ่งเนื้อมัน เดี๋ยวก่อนนี้ก่อนค่อยแกะก่อนเนาะ ทุบมันเละไหมทุบแห้งผลมันเละ ปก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 เลยเด้ ทิปนิ้วเลยเด้อที่บอกอ่ะ เพิ่นเห็นมาใส่แล้วล่ะเนาะพี่น้องใส่ไปเลยมือ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ผู้ดีหลบไปนะจ๊ะผู้ให้จะกินนะจ๊ะผู้ให้จะกินปูยักษ์นะคะ อืมโอ้เบิ่งเบิ่งเนื้อมันพุ่นล่ะ อืมอ้างแล้วอ้างอีกเนื้อมันสุดยอดเลย เนื้อมันแบบ ฟินมาก นะคะฟินมากฟินจริงๆนะคะ อืม เดี๋ยวจะมันเต็มเลย พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ปาดเส้นมือก่อนเดี๋ยวแป๊บนึง มันไหลมาเพียหน้ามันน่ะ บาดนี่จุ่มนี่เลยบาดที่นี่อืม อืม น้ำซุปก่อนนะสุดยอดเลย น้ำซุปต้มยำก่อน ต้มยำนะคะต้มยำ อืม เลิศ เลิศมันใจนะคะ วางนี้ก่อนนะคะ ปาดพูนสุดแซ่บ เนื้อหวานหวาน อืมเป็นไง แซ่บ นั่งกินเบิดมือเด้อสิบอกให้ มาเลยมานั่งกินก่อนนั่งกินเบิดมือเลยอืม อืม แซ่บ เลิศมันแต่ เลิศนะคะเลิศนะคะใหญ่บ่ใหญ่เบิ่งนี่มัน เบิ่งกาบมันใหญ่บ่ใหญ่ กินเกลี้ยงเลยเด้เกลี้ยงตับเลย เลิศสมันแต่เลยข่อย นี่ มันติดมันติดนี่มันเห็นบ่แกะออกมากิน เป็นเส้นเป็นเส้นว่ามันแซ่บ มันหวานอืม หวานนะจ๊ะ หวานมากเลยนะคะ ทุบมัน ทุบหัวตายเลยเนี่ยนะ อืมแต่มันแซ่บ กินนั่นปูนี่กินซากว่านี่เพราะอย่างมันมันต้องแกะ นี่มันออกง่ายอืม ปูอลังการนี่มันออกง่าย ถ้าปูยักษ์มันออกยากนะจังหน่อย ต้องทุบมันต้องแกะมันต้องแงะ อืมแซ่บ เลิศเหมือนกันนะคะ งานนี้ อืม ปากเบี้ยวตามเคย อืมว่ะ จุ่มเลยนะคะ อืม น้ำต้มยำก่อน เลิศเหมือนกัน ราดก็เลิศแต่พี่น้อง เลิศเลิศเลิศ บอกได้คำเดียวว่าเลิศ กินน้ำก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เอาอะไรอีก เอาอันนี้ เอานี้นะคะเห็นปะ นะ คนนั่งกินเมิดมือได้เด้นี่สิบอกให้ บ่ได้เว้าเล่นได้สิบอกให้ คนมักกินมักกิน ชอบกินนะคะ บ่แกะออกมา เดี๋ยวนี้หนีบ นี่เห็นบ่ โอ้สุดยอดเลย คุณนะ หลุดออกมาเลยเห็นปะ ใส่น้ำซุป น้ำซุปค่อยอ่ะนี่เห็นปะ น้ำซุปอ่ะ ฮ้อน ลวกกี่กระติกตายเว้ย อืม มันเลิศบอกเลยคำเดียวมันเลิศ มันเลิศนะคะ เอ้า นี่หักโอ้ย ไม่ออกมาจ่อยหักเสยแม่โอ้ยปหลัง ปูนี่กินง่ายก็ปูนตัวใหญ่อีกว่ามันบ่แกะยากเลย ว่ามันออกมาเห็นบ้างสิ เห็นบ่แกะแบบนี้ออกมาเลยเห็นบ่น่ะ ปูนี่กินยากต้องทุบตรงนี้มันแข็งเนาะ อันนี้ก็แข็งแต่ว่าก็โอเคไข่ก็ปูนนี่อยู่ไข่ก็ปูเป็นตัวอยู่ นี่นะคะ มาเลยนะคะ บุย อู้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  ว้าว